สวัสดีครับอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ช่วงเวลา หกโมงนะครับของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก การจราจร อยู่เขาช่องตะโก เวลานี้เป็นยังไง ตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ไปเบิ่งน้ำกันว่ารถหลายหรือรถหน่อยแต่ที่แน่ๆเห็นด้านหลังของผมอันนะ การจราจร โล่งโจ้ง โล่งโจ้งโล่งเจ๋งนะทุกคน <laughs> ถือว่าเยี่ยมนะครับผู้ใดบ่ทันได้เดินทางหรือผู้ใดที่เตรียมโตจะเดินทางใน ช่วงแลงนี้หรือว่าค่ำคืนนี้เบิ่งบรรยากาศเอาทุกคน มันบ่มีรถแล้วนะทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงปริมาณรถถือว่าน้อยมากๆทุกคนถือว่าน้อยมากๆเออนั่นแหละเออแต่ก็บ่แน่นะว่าคืนนี้สิเป็นจังไดก็รอแต่เบิ่งการรายงานการจราจรของเพจนะถนนไทยแลนด์อืม ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเห็นบ่พุ่นนะภูเขาสวยงามอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ เออ จริงๆแล้วปริมาณรถเนี่ยจะหมดหมดอ่าระบายหมดตั้งแต่ช่วงห้าโมงห้าโมงนะทุกคนห้าโมงช่วงหลังจากผมปิดไลฟ์สดนั่นแหละ เอ่อหลังจากนั้นก็โล่งเลยก็รออัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงประมาณหกโมง การจราจรเห็นบ่รถที่มุ่งหน้าลงมาเนี่ยสวนทางกันกับกล้องอ่าถ่ายคลิปวิดีโออยู่เนี่ย กำลังมุ่งหน้าลงเขาช่องตะโกหรือมาจาก อำเภอโนนดินแดง มาจากได้อีกละหานทรายบ้านกวดประคำนางรองเออมาจากสุรินทร์ศรีสะเกษมุ่งหน้าผู้ใดที่กำลังจะลงช่องตะโกเบิ่งว่า ปริมาณรถถือว่า ถือว่าน้อยเห็นปะ โล่งๆแล้ว ผมยังบ่รู้เลยว่า สิหมดยังรถสิหมดยังอ้าวผู้ใดบ่ทันได้เดินทางขอเสียงหนะครับผมช่วงแลงๆแบบนี้เห็นบ่ ปริมาณรถ ให้กำลังใจเพจเอ่อ <laughs> จะบอกว่าให้กำลังใจเพจถนนไทยแลนด์ <laughs> ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจผู้ที่ใช้รถใช้ถนนขับรถเดินทางไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับขับขี่รถด้วยความระมัดระวังบางคนบางท่านก็ ฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วเนาะก็พักผ่อนเตรียมโตเฮ็ดงานในมื้ออื่นวันจันทร์แม่นบ่มื้ออื่นนี่เออมื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นเตรียมโตเฮ็ดงานอีกสู้พี่น้องสู้หาเงินหาทองกลับบ้าน อ่าเพจถนนไทยแลนด์นี่ก็จะรอถ้าอัปเดตนะให้พี่น้องได้ติดตามรับชมบรรยากาศถึงท้องถนนให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นเฉพาะเทศกาลจริงๆผมก็จะอัปเดต รายงานการจราจรเนี่ยให้พี่น้องได้เบิ่งทุกช่วงเวลานั่นล่ะหลังจากนี้ไปบ่มีการจราจรรถติดแบบนี้ผมเพจถนนไทยแลนด์ก็น่าจะออกไปถ่ายบรรยากาศเรื่องราวถึงท้องถนนมาฝากพี่น้องทุกคนได้ติดตามรับชมเอออยากเห็นอีหยังอยากเห็นผมไปถ่ายอยู่มุมใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งทุกคนอืมลองคอมเมนต์มาเบิ่งผมจะออกไปถ่ายไปหาบรรยากาศเหล่านั้นมาฝากพี่น้องในอนาคตอาจจะได้เห็นผมไปถ่ายทั่วประเทศ ในอนาคตอาจจะได้เห็นเพจถนนไทยแลนด์อยู่ทั้งภาคเหนือหรือภาคใต้อ่ อนี่อะ บรรยากาศถึงท้องถนนสักมือหนึ่งหวังว่าจะเห็นเขาช่องตะโกเป็นหกเลนเนาะพี่น้องเนาะเออขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจที่ติดตามรับชมเพจถนนไทยแลนด์เนื้อหาบ่ว่าจะเป็นคำเว้า หรือว่าการบรรยายอาจผิดเพี้ยนแน่ก็ต้องขออภัยทุกคนเนาะขออภัยแต่จุดประสงค์หลักก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศการจราจร อ่าถึงท้องถนนเขาช่องตะโก ผมอาจจะบ่ได้ไปถ่ายทางจังหวัดอื่น ผมก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าผมบ้านอยู่นี่บ้านอยู่โนนดินแดงใกล้สุดก็คือเขาช่องตะโก ก็เลยได้รายงานอยู่เขาช่องตะโกให้ได้ติดตามรับชมกัน มื้อหน้าเพจใหญ่โตเพจคนติดตามหลายกว่านี้อาจจะเห็นผมอยู่เขาปัก อาจจะเห็นผมอยู่ภาคเหนือ อาจจะเห็นผมอยู่ ภาคใต้ แต่ว่า อี พี นี้ อาจจะขอโตละไปหากินข้าวกินน้ำก่อน ขอให้ทุกท่านทุกคน รักษาสุขภาพ เก็บเงินเก็บทองกลับบ้านกลับซองอ่าผู้ใดบ่ทันได้เดินทางก็เตรียมตัวเดินทาง ขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย สวัสดีครับ